น้องก้าวถ้าเกิดเราจะเอาชนะเขาเราต้องร่วมมือกัน ท่านพูดถูกแล้ว ต้วนฉิงตอนนี้พวกข้ามีกันอยู่ห้าคน เจ้าจงยอมจำนนซะเถอะ แล้วถ้าเกิดข้าปฏิเสธล่ะ ดีในเมื่อเจ้าเลือกแบบนี้ หลงเทียนพวกเจ้าร่วมมือกันจัดการกับต้วนฉิงซะ แม่นางเจียงได้เวลาที่เจ้าจะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาแล้วล่ะ เออ แล้วทำไมถึงยังไม่ลงมืออีกล่ะ ข้าต้องขอโทษด้วยข้าไม่ใช่คู่มือของต้วนฉิงจริงๆน่ะ องค์ชายใหญ่ข้าจะไม่สู้กับต้วนฉิงสถานะตอนนี้ชัดเจนมาก ตำแหน่งมกุฎราชกุมารมีเพียงแค่องค์ชายสองและองค์ชายสาม ซึ่งท่านทั้งสองไม่มีโอกาสเลย องค์ชายสามเป็นคนที่มีความน่าเคารพดังนั้นข้าจึงขอแนะนำให้ท่านทั้งสองให้การสนับสนุนแก่องค์ชายสาม เมื่อเขาได้รับการสวมมงกุฎแล้ว ท่านก็จะได้รับสถานะที่น่าเกรงขามในราชอาณาจักร เลิกพูดเสียเวลาได้แล้วได้เวลามาชำระหนี้แค้นของเราแล้วล่ะ คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ เนตรดาราจรัสรอเดี๋ยวฉินหนานข้าไม่ได้ต้องการจะเป็นศัตรูกับเจ้า ข้าต้องการจะร่วมมือกับเจ้าด้วย ตอนที่เจ้ากล้าทำร้ายเจ้าหญิงเมียวเมียวเจ้าควรจะรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร ผู้หญิงที่ไม่มีหัวใจแบบเจ้าใครเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้ก็โง่แล้ว สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญสำหรับพฤกษาสวรรค์ที่สาบสูญของเจ้าหญิงเมียวเมียว คัมภีร์โบราณนี้เกี่ยวข้องกับความลับของพฤกษาสวรรค์ที่สาบสูญ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเจ้าหญิงเมียวเมียว ฉินหนานถ้าเกิดเจ้ายินดีจะร่วมมือกับข้า ข้าจะมอบคัมภีร์โบราณนี้ให้กับเจ้าในทางกลับกัน เจียงปี้หลานเจ้ากำลังพูดถึงอะไรความลับของพฤกษาสวรรค์อย่างนั้นเหรอ แม้แต่ราชันมรณะก็ยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะได้รู้ถึงความลับของพฤกษาสวรรค์ที่สาบสูญเลย เจ้าหุบปากไปซะ ข้าตกลงแล้วเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไรล่ะ ฉินหนานเจ้าอย่าไปหลงกลนะ ข้าต้องการผลมังกรอเวจีเจ้าต้องมอบมันให้กับข้านอกจากนั้นเจ้าไม่ควรโจมตีข้าในพื้นที่ลึกลับมังกรอเวจีด้วย ฉินหนานข้าเชื่อว่าเจ้าเป็นคนรักษาคำพูด ข้าจะมอบคัมภีร์โบราณนี้ไว้ให้เจ้าก่อน เจ้าเชื่อใจข้าได้แต่ข้าไม่เชื่อใจเจ้าแม้ว่าเราจะร่วมมือกันเจ้าก็ห้ามเข้าใกล้ข้าเด็ดขาด ตกลง องค์ชายสามเจอต้นมังกรอเวจีแล้วเรารีบไปกันเถอะ ฝึบ บ้าหน้านี่มันทักษะจักรพรรดิสุริยันทักษะพินิจสวรรค์ไม่ใช่หรอ ผู้ชายคนนี้รู้วิธีใช้ทักษะจักรพรรดิได้ยังไงอะ ฝึบต้วนฉิงทำไมหลงเทียนและแม่นางเจียงถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ อ๋อ พอดีว่าพวกเขาคือเพื่อนของข้าที่ตามมาช่วยน่ะ ดีเลยได้ทั้งสองคนมาช่วยด้วยพวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะในพื้นที่ลึกลับมังกรอเวจีแน่นอน ต้นมังกรอเวจีอยู่กลางพื้นที่ลึกลับ ห่างจากพวกเราห้าร้อยลี้ไปกันเถอะ ต้นมังกรอเวจีอยู่ตรงนั้นยิ่งกินผลมันมากเท่าไหร่ก็จะมีโชคลาภมากเท่านั้น โชคลาภทั้งหลายต้องเป็นของข้า เจ้ามาแล้วหรอน้องสาม เจ้าปล่อยให้ข้ารอซะนานเลยนะ ด้านนอกพื้นที่ลึกลับ ดูเหมือนว่าการแข่งขันในพื้นที่ลึกลับมังกรอเวจีไม่องค์ชายสองก็องค์ชายสามนั่นแหละที่เป็นผู้ชนะน่ะ ปีเฟิงหวินกล้าตีกองจักรพรรดิเพื่อเรียกทุกคนมาที่นี่ เขาต้องมั่นใจแน่ว่าองค์ชายสองจะชนะในการแข่งขันนี้ คนพวกนี้มีการสนับสนุนแบบไหนกันนะ นี่สิบปีผ่านไปแล้วมกุราชกุมารได้เริ่มขึ้นอีกแล้วเหรอ พ่อของเจ้าได้พูดกับข้าไว้แล้ว ในครั้งนี้มีผลมังกรอเวจีเก้าสิบเก้าผล และเจ้าจะได้รับมันด้วยความสามารถของพวกเจ้าเอง แมลงพวกนี้เรียกว่าแมลงผ่านสวรรค์ เป็นศัตรูทางธรรมชาติของข้า ถ้าเกิดเจ้ากำจัดหนึ่งในสิบของพวกมันได้ ข้าจะให้ผลมังกรอเวจีหนึ่งผลแก่เจ้า และถ้าเกิดเจ้ากำจัดได้หนึ่งร้อยตัว ข้าจะให้รางวัลอันยิ่งใหญ่แก่เจ้า ปลัก นี่เป็นการป้องกันที่โดดเด่นมาก เหิม สึบ บ้าหน้าเขาดื่มยาเพิ่มพลังไปหรือเปล่านั่นทำไมพลังถึงได้เพิ่มขึ้นมากมายขนาดนั้นล่ะ นั่นคือหยดดาราเป็นสิ่งของที่ล้ำค่ามากในสำนักงานใหญ่ของสมาพันธ์คำฟ้ามีเพียงแค่สามขวดเท่านั้นเมื่อดื่มมันเข้าไปมันจะให้พลังดาราแก่ผู้บ่มเพาะ ซึ่งสามารถใช้กำจัดแมลงผ่านสวรรค์ได้ เหยาจีผลมังกรอเวจีมันจะช่วยเจ้า ขอบคุณมากองค์ชายสอง ไม่เป็นอะไรยังไงซะผลมังกรอเวจีเก้าสิบเก้าผลจะต้องเป็นของเราอยู่แล้ว น้อยเจ้าจะบอกว่ามีเพียงแค่พวกเจ้าที่ได้รับผลมังกรอเวจีอยู่ฝ่ายเดียวหรอ ถ้าเกิดไม่มีกฎห้ามให้ทำร้ายกันในพื้นที่ลึกลับข้าจะเตะตูดเจ้าให้ช้ำไปเลย เนื่องจากแมลงผ่านสวรรค์ไม่มีสติปัญญาจึงกินต้นมังกรอเวจี มันจะสนใจลมปราณข้างของเราหรือเปล่านะ ถ้าหากพวกมันสนใจลมปราณข้างของเรา เราสามารถกำจัดพวกมันจากภายในได้ เอาละลมปราณข้าง เข้ามาหาข้าสิข้ามีสิ่งที่พวกเจ้ากำลังมองหาอยู่ ฟึบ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 